สวัสดีจ้าพี่น้อง มื้อนี้เนาะค่ะ หลังเลิกงานตาก็มาเล่นนำงัวเด้อจ้า มื้อนี้พ่อกับแม่ปล่อยใส่ลวดไฟฟ้าไว้จ้า อยู่นาหญ้าจ้าพ่อมาไถนาเนาะค่ะ ตาก็เลยออกมาหางัวมานั่งเล่นนำงัวจ้า มาพักผ่อนหย่อนใจจ้าพี่น้อง เลิกงานแล้วตาก็ย่างลงทุ่งมาเบิ่งงัวเบิ่งควายเด้อจ้า มื้อนี้พ่อก็เอาใส่ลวดไฟฟ้าไว้เด้อจ้า ตาก็มานั่งแบบชิลๆไปเลยค่ะ กับบรรยากาศยามแลง บรรยากาศครึ้มๆฝนตกเด้อค่ะมื้อนี้ ช่วงนี้ก็เข้าช่วงฤดูทำนาแล้วเด้อค่ะพี่น้อง พ่อก็จะไถตรงนี้แล้วค่ะ ก็จะบ่ค่อยมีหญ้าไว้ให้งัวกินแล้วเด้อจ้า บรรยากาศดีดีค่ะพี่น้อง ตาก็เลยเก็บบรรยากาศมาฝากจ้า งัวตาก็เริ่มอ้วนแล้วเด้อค่ะพี่น้อง มีแต่ตัวอ้วนๆแล้วค่ะ ได้กินหญ้าอิ่มเนาะจ้า ตาก็มานั่งเล่นนำเพิ่น อันนี้ก็พามาย่างเยี่ยมชมเด้อจ้า ก็จะเป็นงัวลูกผสมเด้อค่ะ ก็จะมีบราห์มันกับซาโลเล่ ตัวแดงๆนี่เป็นลูกของพ่อช็อกโกแลตเด้อจ้า นี่ค่ะหล่อๆเฮ็ดอึมครึมอยู่นี่ล่ะจ้าพี่น้อง เตรียมรับมือกับฤดูฝนแบบใดเนาะค่ะ เราเลี้ยงงัว เราต้องมีลวดไฟฟ้าค่ะ อันนี้ก็หอยเชอรี่ถูกฝนเนาะค่ะ เพิ่นก็มาไต่อยู่หนองน้ำตาเลยถ่ายให้เบิ่ง นี่ล่ะจ้า นี่ก็เป็นลวดไฟฟ้าที่พ่อรอบไว้เนาะจ้า ก็สิเอาผ้าเต็บเขียนตรงสีดำๆเป็นผ้าเต็บเด้อค่ะ บ่ให้ไฟช็อตต้นไม้เนาะค่ะ หลักเสาเนาะค่ะ ก็เลยได้เอาผ้าเต็บเขียนไว้เด้อจ้า บ่ให้ไฟมันรั่วลงไปเนาะค่ะ ไม้ที่ใช้ก็ใช้ไม้ตายเด้อจ้าพี่น้อง อันนี้นาอาเพิ่นก็หว่านข้าวแล้วจ้า อาพ่อนาหญ้าพ่อเฮ็ดเด้อจ้า ปีนี้น่ะกำลังมาไถเด้อจ้าพี่น้อง งัวก็มากินหญ้าแบบ happy ending จ้า หญ้าก็เขียวเขียวจักหน่อยจักหน่อยก็ไถแล้วก็จะบ่มีหม้องกินแล้วจ้า ปีนี้พ่อก็เฮ็ดนาหญ้าพร้อมเด้อค่ะ บรรยากาศมาแล้วค่ะ โควิดตัวนี้เป็นลูกของ ซี วาย เด้อค่ะ เพิ่นเกิดในช่วงที่ ซี วาย ดังๆนะคะ ตอนที่งัวราคาแพงๆนะจ๊ะพี่น้อง ตั้งแต่สองปีก่อนเนาะค่ะ ราคางัวแพงมากๆ ตอนที่ช่วง ซี วาย เข้ามา พ่อ ซี วาย ก็ดังแฮงจ้ะพี่น้อง การผสมเทียมได้เป็นยอดนิยมมากเลย ตอนนั้นพ่อ ซี วาย ประมาณ สองพันห้าร้อย พู้นนะคะพี่น้อง หลังจากช่วงที่พ่อ ซี วาย บูมๆเนาะค่ะ ลัมปีก็เข้ามาที่นี่นะจ๊ะ จากที่ลัมปีเข้ามาวัวก็ลดลงฮวบแบบมหัศจรรย์เลยค่ะพี่น้อง จนราคาตกก็บ่ขึ้นมาอีกเลยค่ะ สองปีแล้วเด้อจ้ะที่พ่อกับแม่บ่ได้ขายวัวเด้อจ้ะ เพราะว่าวัวบ่เป็นราคาก็เลยบ่กล้าขายจ้ะพี่น้อง ก็เลี้ยงเอาไว้เลี้ยงเอาลูกเลี้ยงเอาขี้ไว้ขายก็ได้จ้ะพี่น้อง มื้อนี้พ่อก็มาไถนา ตาก็เลยมาเล่นนำงัวจ้า ก็เลยเก็บบรรยากาศมาให้เบิ่ง วิถีชีวิตบ้านๆเนาะค่ะ ฮอดฤดูฝนก็ต้องเฮ็ดนา อาชีพชาวไร่ชาวนามันอยู่ในสายเลือดเนาะค่ะ ต้องเฮ็ดเนาะค่ะ เพื่ออยู่เพื่อกินเนาะค่ะ บ่ได้ขายก็เฮ็ดเพื่อกินเนาะค่ะพี่น้อง ถ้าเฮ็ดอาชีพเดียวก็ไปบ่รอดเนาะค่ะ แต่ก็มีอาชีพอัดฟางเลี้ยงงัวเนาะค่ะ เราก็เฮ็ดผสมปนเปกันไปเนาะค่ะ พ่อก็ อ่า ฉีดยางัวผสมเทียมใส่เนาะค่ะพี่น้อง แต่ก็เฮ็ดงานมีงานประจำเนาะค่ะ แต่ก็เป็นลูกจ้างเพิ่นเนาะค่ะ เลิกงานมาแต่ก็มีเวลาแต่ก็มาเนาะค่ะ ว่างัวอยู่ใกล้ๆบ้านเนาะค่ะ แต่ก็มาเล่นนำงัวมาเก็บบรรยากาศมาให้เบิ่งเนาะจ้ะพี่น้อง วิถีชีวิตบ้านเราเนาะค่ะ มีความสุขแบบใดก็ใช้ชีวิตแบบนั้นเนาะค่ะ เราบ่ต้องไปใช้ชีวิตแบบผู้อื่น แต่โชคดีที่ตาได้ ตั้มภูมิใจเด้อค่ะ ที่พ่อกับแม่เฮ็ดอาชีพเลี้ยงงัว มันเป็นอาชีพที่เลี้ยงเรามาเลี้ยงตามาทุกอย่างมันให้การศึกษาให้อา ให้อาชีพให้ชีวิตที่ดี ให้การเป็นอยู่ที่ดี มีเงินมีคำมีทุกอย่างเนาะค่ะ มีรถไถ เงินออกรถไถก็มาจากเงินขายงัวเด้อจ้ะพี่น้อง นี่ล่ะค่ะ เตรียมรับมือทุกฤดูกาล เขาแล้วแต่ก็มาล้อมใหม่เนาะจ้ะ นะฮอดยามเฮ็ดนาแต่ก็มาไถปลูกข้าวแล้วก็ล้อมลวดแล้วก็กู้ลวดออกไปเนาะค่ะ บัดนี้เกี่ยวข้าวอิหยังเสร็จเราก็มามาใหม่ค่ะ พอเกี่ยวข้าวออกปุ๊บเราแต่สิไปอัดฟางแม่นบ่จ้ะ แต่ก็ต้องมาล้อมลวดเหมือนเดิม มาล้อมลวดอยู่นาย่าเหมือนเดิมกับนาอาเนาะจ้ะ แต่ว่านาอาเพิ่นเฮ็ดเรียบร้อยแล้วจ้า ตอนนี้เหลือแต่นาย่า อาย่าให้พ่อเฮ็ดเนาะจ้ะ ก็เลยพ่อก็เลยได้เฮ็ดปีนี้น่ะ พอข้าวเบิดแต่ก็มาล้อมลวดใหม่เนาะค่ะ มันก็เลยเฮ็ดให้เราบ่เมื่อยปานใดค่ะพี่น้อง แล้วเราก็ปลูกหญ้าเสริม เราก็อัดฟางมาไว้ให้เพิ่นกินจ้า มื้อนี้บรรยากาศแลงๆมานั่งเล่นนำงัวกะ แต่ก็เอามาฝากเด้อจ้ะพี่น้อง นี่ค่ะ พ่อกำลังไถเพื่อจะหว่านข้าวแล้วเด้อจ้ะ หม้องนี้ก็จะบ่ได้เอางัวมาปล่อยแล้วจ้ะ ก็สิได้เอาไว้นาป้าเนาะค่ะ บัดนี้ก็สิได้เอางัวไว้นาป้า แล้วก็ได้ตัดหญ้าให้เพิ่นกินเนาะจ้ะพี่น้อง เราวางแผนดี การเลี้ยงงัวเราก็จะบ่เมื่อยเนาะค่ะพี่น้อง ปรับเปลี่ยนทุกสถานการณ์เด้อจ้า ขอบคุณทุกการติดตามรับชมนะคะ ขอบคุณที่เข้ามาคอมเมนต์ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเด้อค่ะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีจ้า